สวัสดีค่ะ พี่น้องมากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้อง อู้ กับข้าวหลายอย่างหลายแนว เทิงข้าวปุ้น เทิงตำบักหุ่ง เทิงอิหยังล่ะ อู้ย หลายอย่างหลายแนวพี่น้องพุ้นน่ะ เอาตำซั่ว เอาข้าวปุ้นซั่วใส่กับตำบักหุ่งจ้ะพี่น้อง เปิดเสียงว่าสิเปิดเสียงแบบเว้าไปนำกินไปนำ พ่อใหญ่ก็เปิดวิทยุอยู่วอนวอนอยู่ อ้าว ค้านย้ายหม่องซั้นดอกว่า เดี๋ยวไปพากย์เสียงเอาว่า <laughs> เอาซาวจ้ะพี่น้อง ซาวข้าวปุ้น ข้าวปุ้นนี่เป็นอิหยังที่ขวัญมักมักเด้พี่น้อง มักข้าวปุ้นสมัยตอนท้อง ตอนท้องลูก ตอนท้องลูกน้องข้าวปุ้นนี่ล่ะ จนได้ตั้งชื่อลูกเป็นน้องข้าวปุ้น เครียด คันว่าสิไปกินข้าวปุ้นนี่ คันมีคนขวางว่า อย่าไปกินเถาะ มันเป็นของหมักของดองนี่ ข้อยเครียดโลดเด้พี่น้อง ข้อยเครียด เครียด บาดนี้กินข้าวปุ้นนี่ก็กินเทื่อละเป็นกิโล 2 กิโลพุ้นเด้พี่น้อง กินมื้อหนึ่ง 3-4 กิโลก็มี จนได้ตั้งชื่อลูก ชื่อว่าน้องข้าวปุ้นจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหลังจากคลอดลูกแล้วก็คือบ่ปานใดเด้พี่น้อง มักอยู่ก็บ่ได้กินหลายปานใดนะแม่จ้ะ ตอนท้องน้องข้าวปุ้นจักอีเป็นอิหยัง ข้าวน้ำก็บ่กิน อยากแต่ข้าวปุ้นพี่น้อง กินยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะ ข้าวปุ้นซาวบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ขวัญซาวใส่กันกับตำบักหุ่งพี่น้อง กับผักหลายๆ โอ้ย กินหยังก็แซ่บพี่น้อง มา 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 มาแซ่บนำกัน แซ่บๆ นำขวัญคือเก่า ขวัญตำเองจ้า ตำบักหุ่งมื้อนี้ ตำก็บ่เผ็ดหลายดอก พ่อก็กินแล้ว แม่ก็กินแล้ว แฟนก็กินแล้ว ลูกก็กินแล้ว เหลือแต่ผู้ข้าเมี้ยนพาข้าวบาดนี้ <laughs> เมี้ยนบ่เมี้ยนซื่อๆ เด้ ข้อยกินให้เกลี้ยงพร้อม เขาเอิ้น สอกินเกลี้ยงประจำบ้านพี่น้อง <laughs> มีหยังข้อยก็กินแล้วคง ปอกผักกระถินใส่พี่น้อง ผักกระถินก็สดๆ อยู่ข้างบ้านนี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย แซ่บขนาดเด้ ข้อยกินข้าวแซ่บตั๊วพี่น้อง ข้อยน่ะ ข้อยมาอยู่บ้านนำพ่อนำแม่ ข้อยกินข้าวแซ่บแซ่บ มีความสุขนี่ล่ะ <laughs> พุ้นน่ะ ปอกผักกระถินใส่ กินแซ่บ ซั่วใส่ข้าวปุ้นพี่น้อง พุ้น ซดเอา ซดเอา ตำบักหุ่งก็เจ้าของเป็นผู้ตำเองบาด โอ้ ถืกคิงขนาด มักส้มใส่ส้ม มักหวานใส่หวาน มักแซ่บหลายก็ชูรสหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอา พุ้น ข้าวปุ้นมื้อนี้ก็ครึ่งกิโลจ้ะพี่น้อง <laughs> ครึ่งกิโลกินผู้เดียวคือเก่า <laughs> กินเป็นไห้เป็นหื้นน่ะ เว้านำกิน กินยามใดก็แซ่บจ้ะพี่น้อง อุ้ย สวดๆ สวดๆ นำกันจ้ะพี่น้อง คนอีสานเฮาสิเข้าใจดีจ้ะพี่น้อง ขวัญเป็นคนอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลจ้ะพี่น้อง กินข้าวปุ้นซาวนี่ที่หนึ่งเลย <laughs> แซ่บๆ นำกันจ้ะ แล้วข้าวย้อนอยู่เด้อ ข้าวปุ้นนี่ กินยามใดแซ่บยามนั้น สาวเอา สาวเอา บ่อายกล้องเลยพี่น้อง <laughs> มามามา แซ่บๆ นำขวัญจ้า ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้าพี่น้อง บ่ว่าจะเฮ็ดคลิปหยังก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามามีส่วนร่วม ทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์เด้อพี่